อ๋อ
อุ้ย
เลิศ
เราก็ขายเองอะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวนี้นะลูก
นิดหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่งสอง
โอ้ยเก็บไว้ก่อน
เลิศ
ขายทีนึงมา
เลิศเลิศเลิศ
ยอด เอาเรื่อง
คนไปเป็นผ้าพันคอ
ไหมคะ กลับมา
น้องใส่กำลังดีใส่ได้แค่เอาผ้ามาพาดคอ
อ่ะโอเคงั้นเอาเรื่องนี้ก่อน โชว์เมื่อกี้
เพลงเมื่อกี้เพราะมากเลย
เพราะมากเลยเป็นอะไรยังไงจ๊ะโชว์เมื่อกี้
เมื่อกี้ชื่อเพลงไม่รักก็แค่ไม่รักเป็นอ่าประกอบของอ่า ของ Change ค่ะก็ ตื่นเต้นมากคือตอนแรกอ่ะพี่ชอตติดต่อมาแล้วก็บอกหนูว่า เพลงเป็นเพลงง่ายๆเลยอยากให้มาร้องอะไรแบบนี้ค่ะเชื่อไหมไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าพอถึงวันอัดจริงๆแล้วแบบมันยากมากวอร์มเสียงอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันกว่าจะร้องได้เมื่อกี้ร้องสดก็ตื่นเต้นมาก
แสดงว่ามันมีมันมีอะไรไม่เหมือนกับที่เคยร้องมาหรอหรือว่ายังไง
มันไม่เหมือน มันยากค่ะพี่ แล้วก็เหมือนกับว่าทุกครั้งที่พี่ชอนติดต่อมา มันต้องเป็นเพลงอกหัก
อ๋อ
เออ
แล้ว inner เราต้องดึงยังไงพอร้องเพลงอกหัก
มันไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลย
มันยังไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก เป็นเพราะอะไรคะประสบการณ์ตรงหรือว่ายังไงช่วยได้เยอะอะไรแบบนี้
จริงๆเหมือนเรื่อง situationship ที่แบบว่าการที่เขาไม่รักเราอะไรแบบนี้เฟรมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยเจอกันอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักเรา
วี
เลยคิดว่า
โอ้ยเศร้าเลย
แซดเลยอ่ะ
เราแล้วอ่ะ
ไม่รักก็แค่ไม่รัก
แค่
เอ
เออ
อ
เอาฝาก แบบ
เอาเพลงนี้ก่อน
ฝากเพลงนี้ให้รอฟัง
ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงไม่รักก็แค่ไม่รักนะคะร้องประกอบโดยวันเดอร์เฟรมค่ะ
อ่า
อ่ากลับมาสวยเสียเลย
อ่ะ มีคนแซวว่าร่างใหม่
เปิดเออเปิดปีใหม่มาร่างใหม่คืออะไร
เออเปิดร่างใหม่เลย
หนูว่ามันก็ไม่ร่างใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ ก็เป็นคนที่มีวินัยขึ้นค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีขึ้น
เออ เออ
เคล็ดลับ
ที่ผ่านมา
เคล็ดลับใช่ไหมคะ เออจริงๆหนูก็ยังขี้เกียจอยู่ หนูก็ยังชอบกิน
เออ เออ
เราเกิดในประเทศที่อาหารอร่อย
อ่า
เออ
เราหากินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ
ไม่ถึงอาหาร
อ่า
พี่ไม่คิดว่าผิด
โอเคโอเค
เพราะพี่เป็นคนคิดดีอยู่แล้ว
โอเค
แต่ก็ต้องอ่า
ออกกำลังกายหนูคือก่อนหน้านี้ที่หนูลดแบบแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าหนูออกเยอะแค่ในช่วงเดียว
อ่า
หนูก็เลยมาคุยกับตัวเองว่าโอเคนั้นเราออกสักอาทิตย์ละสองถึงสามวัน
อ่า
อ่าแล้วก็ทำให้ได้เรื่อยๆแบบสามสิบนาทีก็ยังดี
แต่มันแต่มันก็รู้สึกว่าลีนไปเยอะไหมคะหรือหายไปเยอะไหม
ถ้าน้ำหนักอะหายไม่เยอะนะคะแต่ว่าสัดส่วนลดลงเยอะค่ะแต่หนูใช้เวลาเป็นปี แบบทำไปเรื่อยๆไม่ได้รีบ
เออ
น้ำหนักเดิมเท่าไหร่อะตอนที่เราแบบตั้งใจ ว่าจะ
ตอนเริ่มลดมันเกือบหกสิบสองค่ะ
อ่า
ก็ลดมาประมาณเจ็ดกิโลค่ะ
โอ้อันนี้ไม่เยอะเหรอ
ปีหนึ่งนะคะไม่เยอะไม่เยอะปีหนึ่ง
ปีนึงก็เยอะ
เทคนิคพิเศษอะไรไหม
หนูว่ามันเป็นเรื่องวิธีคิดกับการคุยกับตัวเอง
เออ
เพราะแบบเหมือนถ้าก่อนหน้านี้ที่มันลดไม่ลงเพราะว่าเหมือนถ้าแค่เพื่อนชวนเราไปกินหมูกระทะเราก็ไปแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไปอยู่แต่ว่าเราก็แค่เลือกกินบ้างเฉย แต่ก็ยังแบบมีความสุขกับการกิน
อันนี้อยาก
เข้มงวดไหมว่าแบบแคลของนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่หนูยังเมื่อกี้หนูก็ยังเดินกินช็อกโกแลตอยู่ ยังมีความสุขอยู่แต่ว่า balance
ไม่ถึงกับต้องชั่งตวงอะไรใช่ไหมกินแค่นี้แค่นี้ไม่ได้
นับแคลนับแคลนับแคลอะไรอย่างเงี้ย
เออนับแคล
ไม่ไหวค่ะ เรื่องแบบเรื่องตัวเลขไม่ถนัดเลยถนัดแต่แบบว่าเรื่องรับเงินอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าเรื่องรับอะไรนี้ไม่เอา
อันนี้
ไม่หรอก
อันนี้คืออยากให้ลงอีกหรือว่าพอแล้วแค่นี้แบบ perfect แล้ว
ช่วงนี้หนูค่อนข้างอินกับการวิ่งค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ได้อยากให้น้ำหนักลงแต่อยากให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพื่อที่เราจะได้แบบ มีร่างกายที่แข็งแรงต่อไปเรื่อยๆ อายุก็ไม่น้อยเท่าไหร่แล้วก็แบบก็อยากให้มัน firm
จริงๆเรา happy กับร่างใหม่ของเราไหม
happy กับร่างใหม่แล้วก็ happy กับ mindset ใหม่ค่ะที่มันเหมือนกับว่าเรารักตัวเองมากขึ้นในเวอร์ชันที่เป็นเราจริงๆ
อ่า
ไม่ได้แบบว่าพยายามหลอกตัวเองว่าแบบ เราสวยแล้วนะอะไรแบบนี้แต่ว่าเรา happy กับตัวเอง
ที่ผ่านมามีหลอกตัวเองเหรอ
หลอกตัวเอง คือมันมี มันมีชุดอ่ะหนูเคยลดน้ำหนักใช่ไหมก่อนลดน้ำหนักเนี่ยหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง chubby จนหนูมาย้อนดู แล้วก็หนูก็โกรธทุกคนรอบตัวมากว่าทำไมไม่บอก
เออ
เพราะเขาบอกว่าไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันก็มันก็เกินเกินไปนิดนึง
อันนี้คือเราตั้งใจว่าจะสตาร์ฟตัวเองไว้แบบนี้เลยใช่ไหมจะไม่ยอมกลับไปแบบอวบแล้วแบบอะไรแบบนี้
ยังยัง อยากได้ร่องสิบเอ็ด
ดี
แต่ยัง ไม่ถนัดเรื่องเลข ค่อยเป็นค่อยไป
เออ
อันนี้คือเซ็กซี่พอแบบเราร่างทองแล้วเราแบบเซ็กซี่เลยไหม
ไม่เลยค่ะกลับเป็นว่าหนูใส่แต่ชุดออกกำลังกายทุกวันนี้ตู้ตู้เสื้อผ้ามีแต่ชุดออกกำลังกายหมดเลยแล้วก็เสื้ออยู่บ้าน แค่แค่
อ่านมันมึง
บางทีหนูใส่นอนเลยเพราะตื่นมาเราจะเสียดายชุด
เออ เออ
เพราะหลายคน
คอมเมนต์ใช่ไหม เมื่อก่อนเคยคอมเมนต์เคยเป็นแรงผลักดันค่ะแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้สนใจเพราะหนูคิดว่าเราควรจะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองมากกว่า
อ่า
ให้ตัวเองแบบทำดีขึ้นทุกวัน เหมือนแบบไปวิ่งมาก็เรียนรู้มาเยอะว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราแข่งกับตัวเองสนุกกว่าไปแข่งกับคอมเมนต์เขาก็ด่าเราไม่หยุดหรอกเราเราก็
ไม่นอยเวลาคนมาคอมเมนต์วิจารณ์
ไม่น้อยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบทุกคนทุกคนก็คงไม่ได้ชอบเรา
มันเลิศ
ก่อนก่อนหน้านี้มันมีคอมเมนต์อะไรที่มันแบบทำร้ายจิตใจเราบ้าง
เนี่ย
อืม
แย่ๆหรอ ก็โดนมาตลอดเลยค่ะ
เกี่ยวกับรูปร่าง
มีทุกด้าน
ใช่
มีมาตลอดค่ะ แต่ว่าเราก็เรียนรู้ที่จะแบบ เฮ้ยภูมิใจแล้วก็เข้าใจในตัวเอง อะไรที่เขาพูดจริงเราก็เอามาปรับอะไรที่มันไม่จริงก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป เขาก็อาจจะมีความสุขที่เขาได้ด่าเราก็ขอให้เขาด่า
อันหนักเนี่ย
หนักแค่ไหน มีแบบถ่ายคลิปหนูแบบตอนที่มัน chubby chubby อะไรเงี้ยมุมเสยบนเวทีแล้วก็ไปโพสต์ลง แล้วก็แบบก็จะไปคอมเมนต์เป็นพันคอมเมนต์เลยที่แบบว่าหมูหมูหมู
บูลลี่อย่างนี้เหรอ
ใช่หนูก็ไปตอบเพราะว่าหนูเสียใจอะตอนนั้น แต่ตอนนี้หนูก็แบบก็ไม่ได้สน
แล้วตอนนี้สวยแล้วมีคอมเมนต์อะไรที่แบบว่า มาว้าวเวิร์กับเราบ้างไหม
ตอนนี้สวยแล้วไม่นะคะหนูสวยมาตลอด
เอ๊ะ
เหมือนน้องพี่เลยน้องพี่ก็สวยมาตลอดน้องพี่ก็สวยมาตลอดเหมือนกัน
บ้าน น้องเนี่ย
ไม่ได้มีใครบอกเราบอก
เออเหมือน
เอ
ตัวเอง
กัน
อ นึกว่าแบบมี
คำถามคืออะไรนะคะ
มีคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าเออมาแบบว้าวแบบ
ชุบหัวใจหัวใจ
มาแซวเออ
เออพอเราแบบสวยแบบ
เรา
ที่รู้สึกดีคือมันจะมีแบบ direct message มาหาว่าแบบเขาเริ่มลดน้ำหนักพร้อมกับเราแบบว่าเขานำเราไปแล้วนะเขาแบบตอนนี้เขาลดได้หรืออะไรแบบนี้ก็รู้สึกดีนะที่แบบว่าอย่างน้อยเราได้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้คนลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
อ่า อ่าอย่างตอนนี้เราก็ดูสดใสหรือว่าเออมันมีอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราสดใสไปมากกว่า
จะถามว่ามีแฟนเหรอ
สัดส่วนอุ้ยไม่ไม่ได้เราไม่ได้พูดขนาด
อุ้ย
สลับความโสดจริงหรือยัง
นั้น
อ๋อ
ยังค่ะ
ยังเหรอผ่านมาปีแล้วนะที่หาคุณสมบัติก็ยังไม่ได้เลยเนาะ
เออ
ยังไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะครบกุมภาอีกรอบแล้วก็ยังไม่มี
กุมภาวาเลนไทน์อีกไม่กี่วันจะวาเลนไทน์แล้ว
เหี่ยวเลยเหี่ยวแห้ง
เออ
นะ
ก็อยู่กับมุกวอค่ะ
อุ้ย
ก็จับมือกันอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
เออ
ยาวๆไป
หรือหรือว่า
มีการแต่งช่วงวันไทยมีการแต่งเพลงใหม่
ไม่เลยค่ะไม่มีแรงบันดาลใจเลย มีแต่แบบจะเป็นนักกีฬาแล้วก็ไปออกกำลัง
เออ
เออ
กาย
แต่งแต่งเพลงรักแบบโสดได้ไหมโสดแต่แต่งเพลงเพลงรักได้ไหม
เออแบบฉันโสดฉันสวยอะไรเงี้ยเออ
เออ
ถ้าให้หนูแต่งตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องแบบเพจการวิ่งมาราธอนอะไรแบบนี้
เออ
หรือวิ่งราว
เอาเหรอ
เราอาจจะไปวิ่งแล้วเจอคนรักต่าง
เอ
อ้าวล่ะ
อวิ่งแล้วชนกันวิ่งแล้วชนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้น่าสนใจวิ่งยังไงให้ชนกันนะคะ
เรื่องไหนวะ เออ ไม่เอา
ออกไปวิ่งไงออก
หนูวิ่งอยู่แต่ในหมู่บ้านตัวเองเพราะว่าเขาวิ่งกันเช้ามาก
วิ่งในสวน เอา อ๋อ
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นเลย
ก็เลยสุด
ก็เลยสวน
เราชอบแบบวิ่งตอนดึกเพราะวิ่งคนเดียว
เออ เออเออ
แล้ววาเลนไทน์มันจะวาเลนไทน์เราจะยังไงอ่ะเราจะแบบว่าแอบเหงาเหงาไหมเฉาเฉาอะไรแบบนี้
วาเลนไทน์ก็เออจริงๆหนูหนูอยากอยู่บ้านอยากนอนค่ะวาเลนไทน์อยากนอนโตมาแล้วทุกคนก็น่าจะอยากนอน
เออ เออ
ความสุขของเราคือการนอนและการพักผ่อน
เก่งเก่งสเปคเรายังเหมือนเดิมไหมคะ
สเปคเหรอ
เออมีแบบมีปรับสเปคมั้งไหมคะเผื่อแบบหลายๆคนอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
หนูลืมไปแล้วว่ามันมีกี่ข้อนะ
จาก จากร้อยหนึ่งข้อเนี่ยเหลือสักครึ่งหนึ่งไหมหรือยังไง
อาจจะตัดออกไปเหลือแค่ข้อเดียวก็ได้ค่ะ
ให้มันได้เนาะ
งั้นแสดงว่าข้อเดียวที่สำคัญ
ข้อ
คนที่
มาก
เดียวที่เหลือนี่คืออะไรข้อ
เข้าใจเรา
คนที่เข้าใจเรา
เดียวที่เหลือ
คนที่
คนเดียวที่เรา
เข้าใจเราค่ะ ยากมากเลยหนูเข้าใจยากตรงไหนไม่แน่ใจ
อ่ะพี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมเดอะสตาร์แปดเขานับรวมตัวกันเธอไปไหนจ๊ะเขาติดอะไรอยู่
หนูเป็นคนไปนัดเขาเองแล้วหนูก็ลืม
อ้าว
อ้าว
อ๋อ
จริงเหรอ
ฉันก็ว่าแล้วทำไมเขา
ทำไมทำไมทำไม
ไม่โดน
คือหนูว่าติดไปงานแต่งเพื่อน
เอา
แล้วหนูก็ไม่ได้ลงคิวไว้ว่าหนูต้องไปงานแต่ง
เออ
ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ่า
หนูก็ไม่ได้ลงคิวจนหนูเพิ่งรู้ก่อนวันที่จะไปหนึ่งวัน
เออ
หนูก็คิดแล้วว่าแล้วเราจะบอกเขายังไงเพราะเราเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ไปแล้วเราก็แบบเป็นคนพยายามจะนัด
ดีด้วย
เราก็เลยแบบว่าหายแกล้งหายไปก่อน จนถึงจนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเป็นการ handle ที่แบบเด็กเกินไปเราก็เลยทักไปว่าขอมอบตัว
เออเออ
ก็คือหนูต้องไปพัทยา
อ่า
แต่ว่าพี่แกงส้มก็ลงรูปหนูเกินไป
ใช่ลูกเราเหมือนแบบไม่นัดกับใครเลย
ทำไมต้องเอารูปขาหักไม่เข้าใจถึงหนูจะแต่งรูปนั้นแล้วแต่หนูก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม
เออ
เออแล้วแล้วคือเพื่อนเขาก็ยังไปกันต่อต่อให้เราแบบไม่ได้ไปใช่ไหม
เออ
เขาวิดีโอคอลมาด้วยค่ะ เขาดูมีความสุขกันมากเขาดีใจมากเลย
ไม่มีใครฝากเราเหมือนกัน
หนูว่าเขาคงสาบข้างหลัง พี่ฮั่นบอกหนูว่าเฮ้ยหนูสวยมากเลยอะหนูก็บอกจริงค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแต่ถ้ามาจะสวยกว่านี้
เออ อ่าจะมีจัดทริปจะมาจะมีจัดทริปใหม่อีกรอบไหม
ชดเชยชดเชย
นัดกันแล้วค่ะ
อ่า
เราจะเทกันอีกไหม ลองคิวหรือยังลองคิว
เราลงคิวยัง
ลงคิวยังนะ
รายการก่อน
เออแต่ว่าเดี๋ยวเราลงตารางเลยค่ะ
เออ อ่า
ปกติเรานัดเจอกันทุกปีไหมคะหรือว่ายังไงเพราะว่า
อ่าอย่างครั้งที่แล้วอะค่ะเรานัดล่วงหน้าประมาณสามสี่ อันนี้คือนัดล่วงหน้า หนูขอโทษนะ เราเราพยายามจะเจอกันทุกปีแต่เจอกันล่าสุดน่าจะสามสี่ปี
อ่า
ทุกคนแบบ ทุกคนดูมีชีวิตที่ดีของตัวเองพี่แกงก็จะแต่งงานแล้ว
อ่า
หนู congratulation ไปในกลุ่มไม่มีใครตอบหนูเลย
เขาแบนเลยหรือเปล่าตอนนี้แบนหรือเปล่า
เขางอนหนูค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยไปง้อ
เออเออ
ถ้าทีมหน้าจะต้องชื่อทีมว่าอะไร
นี่ มาแล้วจ้า
เออวันนี้เป็นเหมือนอาจารย์
วันนี้ไปมาแล้วจ้า
ลงคิวไม่เทแล้วงั้นบอกลงคิวไม่เทแล้ว
อ่าอันนี้ดีค่ะแฮชแท็กลงคิวไม่เห็น
เออ เออเออนึกไม่ได้แล้ว
นี่ที่ต้องคุณปินแล้วนะถ้าไม่ไปรอบหน้านี่คือ
โดนแน่
หมาเลย
ลูกตัดแต่อาจจะหนักกว่านี้
แล้วหนูก็งงมากว่ามันมาจากไหนเพราะหนูก็นอนแล้วตื่นมาแล้วก็อ้าวเต็มเลย
เออ
เออ
เขาเขาแกล้งไงเออ
โอเค
อ่าขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่
ค่ะ
คะอินเสิร์ตหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ะ
นะลูกตรงตรง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มันเจ็บปวดตรงนั้นเขาเอง
รู้สึกผิดมากจนต้องเงียบไป
ว่าแล้วทำไมเราเองต้มแกงต้มเอาลูกกัน
แกงส้มแกงอ่ะ